มาเดินตุ้ยเลย
วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกระจัง ใบเทศนะครับซึ่งมันจะเป็นการต่อยอดมาจาก กระจังตาอ้อยจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนกันไปเนาะอันนี้จะเป็นกระจังตัวที่สองที่เราจะต้องรู้จักมันนะครับดังนั้นวิธีการทำก็คือ เราจะใช้เป็นสามขั้นตอน ในการปฏิบัติเหมือนกันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ความกว้างจะอยู่ที่สี่เซนนะครับสี่เซนติเมตรตรงนี้ นะครับแล้วก็ความสูง ก็จะอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะครับ วิธีการวัดเนี่ยนักเรียนจะต้องวัดให้ได้ห้าคูณสี่เซนทั้งสามช่อง แต่ทีนี้ระยะห่างเนี่ย ระยะห่างด้านซ้ายก็คือหนึ่งไม้บรรทัด แบบนี้นะครับคือใช้ไม้ไม้บรรทัดแบบนี้ความกว้างแบบนี้นะครับทั้งซ้ายและขวา นะครับทั้งซ้ายและขวา มันจะได้ความสมดุลเท่ากัน นะครับ อ่าโอเค <coughs> ด้านบนก็วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด ด้านล่างก็วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัดเหมือนกันเพื่อที่จะเขียนชื่อ ชื่อนามสกุลแผนกวิชาแล้วก็สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์นะครับแล้วก็เลขที่ เขียนแค่สาม สามอย่างแบบนี้
ผมมายืนดูตรงนี้ไหม
นะครับต่อไป ในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับครูได้ตีช่องไว้ให้นักเรียนได้ดูเป็นแนวทางแล้ว นะครับ เราจะแบ่งครึ่งก่อน นะครับตรงช่องขนาดสองเซนตรงนี้จะสังเกตได้ว่าเส้นตรงนี้มันจะเข้ม เนื่องจากครูเน้นไปแล้ว นะครับลากเป็นเส้นตรงลงมาก่อนแบบนี้ นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งหลังจากที่เราตีช่องทั้งหมดเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ อันนี้ขั้นตอนที่สองเนี่ยกระจังใบเทศเนี่ยเขาได้ inspire หรือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากกลีบของดอกบัว นะกลีบของดอกบัวนะครับอย่างกระจังตาอ้อยเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก
ตาอ้อย
ตาของอ้อยใช่ไหมแต่นี้แต่นี้มาจาก
ตาอ้อย
กลีบของดอกบัวนะครับอ่าลองมาลองดูกันวิธีการก็คือ เราจะต้องลากเส้นจากด้านบนเนี่ยลงมา แบบนี้ พูดง่ายๆก็คือเราจะล่างเป็นรูปดอกบัวตูมมานะครับ แต่ว่า เส้นล่างในการล่างของนักเรียนอาจจะล่างเบาๆก่อน เบาๆก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อการแก้ไขด้วย นะ อันนี้คือขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามเนี่ยก็คือ เราก็จะลาก โครงสร้างให้เป็นดอกบัวตูมเช่นกัน
โอ้โอ้โต๊ะขยับค่ะโต๊ะขยับโต๊ะขยับค่ะใครขยับโต๊ะคะ
อ้าวน้ำผสมอะไรอ่ะ
อ่าแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ ไอตัวแบ่งครึ่งตรงนี้แหละสำคัญ เพราะว่าฝั่งด้านขวาฝั่งด้านขวาครูจะร่างให้มันเป็นกลีบของดอกบัว แบบนี้ ให้ดูที่ จุด จุดตัดตรงนี้นะครับ ของแถวที่สอง
เอานี้ดูทำได้ อืม อันนี้ดูทำได้
นี่อันนี้ก็เป็น จุดตัดตรงนี้จะอยู่แถวที่หนึ่งช่องที่สอง แล้วก็ด้านบน นะครับเสร็จแล้วกลีบของดอกบัวเนี่ยถ้าเราลองสังเกตจากลักษณะทางกายภาพของจริงแล้วอะมันจะมีเป็น
เส้นเส้น
เส้นๆแบบนี้เนาะ ซึ่งคล้ายๆกับกระจังตาอ้อยก็คือไอ้เส้นแลนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่จำได้
อ่า แบบนี้
ระหว่างอันนี้กับตาอ้อยไหนยากกว่ากัน
มันก็
คนละแบบ
คนละแบบ อืม
หนกมันสายตา
แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลาง อ่า อันนี้คือฝั่งด้านขวา ฝั่งด้านซ้ายเราเริ่มจากตัวข้างในก่อน นี้ แล้วก็จากจุดตัดตรงนี้นะครับลากเป็นกลีบโดยรวม แบบนี้ แล้วเราก็จะมาแบ่งเป็นส่วนที่เป็น เหมือนกระหนกตัวเดียวแบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่ง เห็นไหมวิธีการล่างครูจะล่างจากตัวข้างในออกมาก่อน แล้วก็ แบ่งเป็นเส้นที่สองลงมา แล้วก็เส้นที่สาม มันจะอยู่ครึ่งตรงนี้พอดีแล้วก็จะอยู่ประมาณจุดตัดด้านบนตรงนี้พอดี นะครับครูจะจุดเพื่อให้นักเรียนเห็นแล้วกันว่า มันจะต้องเริ่มจากจุดไหนมาถึงจุดไหนถ้าแบบนี้น่าจะพอมองเห็นภาพได้ชัดขึ้นเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว จากจุดตัดตรงนี้ เราก็ลากเส้นความหนาตรงนี้ลงมาอีก อ่า ตรงด้านบนตรงนี้เราก็จะมาใส่รอยบ่า ตรงนี้ก็สะบัดขึ้นไป เพราะว่ามันจะมีเส้นที่เป็นเส้น โครงสร้างที่เป็นกลีบของดอกบัวตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย การล่างตรงนี้มันก็จะแค่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เราอาจจะแบ่ง ให้มันเว้าเข้ามาหน่อยก็ได้ อันสุดท้ายอันสุดท้ายนี่จะเข้ามาลึกหน่อย มาถึงประมาณจุดนี้ เนี่ยครับ แค่นี้ครับคือ กระจังใบเทศนะครับทบทวนก็คือ ขนาดความกว้าง สี่เซนติเมตร ความสูงห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยวัดระยะห่างมา สามช่องหนึ่ง สองและสาม อันนี้ก็จะเริ่มเป็นช่องที่สอง แล้วก็เหมือนเดิมครับสี่คูณห้าแล้วก็วัดมาอีกสามช่อง แล้วก็สี่คูณห้าเซน
ช่องเล็กๆนี่ช่องละกี่เซนคะหนึ่งเซน
หนึ่งเซนถูกต้องหนึ่งเซนระยะห่างตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ครับคือหนึ่งเซน
อืม
ถูกต้องนี่นี่ก็คือหนึ่งเซนก็คือมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นแหละ
อืม
วิธีการก็คือเราถ้าเราได้เส้นตรงนี้แล้วอะเราวัดตรงนี้ก่อนสี่ สี่เซนใช่ไหมเราก็จุด จุดตามตำแหน่งไว้ก่อน สี่จุดห้า เนี่ย อันนี้ห้าเซนเราก็วัดเป็นห้าเซนไว้แล้วเราก็ค่อยมา ลากเส้น ทีละช่องแบบนี้มันก็จะได้ขนาดที่มันเป็นไงครับ
เท่ากัน
เท่ากันโอเคครับ ประมาณนี้ เนี่ยวันนี้แค่นี้แหละ เอาแค่เส้นล่างแค่นี้นะครับมีใครจะถามอะไรไหม
ยังไม่มีค่ะ
ไม่
อ่าไม่มีก็ประมาณนี้ครับไปแยกย้ายครับเชิญทำงานได้เลย
ซื้อกระดาษ